สวัสดีครับ พบกับรายการกอกวนตีน ห้าห้าบวกตอนที่สอง รายการแรกคุณอาจจะเจอไอ้เหี้ยดำใช่ไหมที่พูดจาไอ้เหี้ยไม่รู้เรื่องเลย
ครับ
ใช่ใช่ใช่เพื่อน
สนใจแม่งเลย มาเจอเพื่อนใหม่ผมชื่อไปครับแนะนำตัว
ครับผมผมผม เป้ครับ
อ่า
ครับ
วันนี้มาเจอกองของผม คุณเคยอ่านฝันถึงแบบไหนบ้าง ก่อนที่คุณฝัน
ฝันถึงอะไรครับฝันถึงอะไรครับ
มูลองฝันเรื่องนี้
เรื่องเรื่องเรื่อง
พร้อมเลยนะ
เอาอะไรครับ
ครับผมกูพร้อมตั้งนานแล้วไอ้สัตว์
ไม่อยากตื่นจากฝันเพื่อไปไหน อยากจะหลับฝันเลิกไปสุขหนักหนา อยากจะหลับไม่ต้องตื่นมันขึ้นมาเพราะในฝันมีกัญชาพาสุข
เพราะในฝันมีกัญชาพาสุขใจ
ครับคุณเป้ครับมีกรอะไรครับ
เอ่ย ถึงผมหน้าตาจะไม่หล่อเหมือนคนอื่นแต่ผมก็ไม่มีคนอื่นเหมือนคนหล่อนะครับ
อ่าฮ่า
จุ๊บจุ๊บ I love you.
เลิฟเลยครับผม
ผมลูกไม่รอพ่อซื้อไก่